หน่วยที่ 2 ก่อนเรียน 1. ฟ้ากำลังเผลอ เหลืองจับมือฟ้าเขกศีรษะแดงอย่างแรงหนึ่งครั้ง ฟ้ารู้ตัวเมื่อได้เขกศีรษะแดงไปแล้ว ฟ้ามีความรับผิดทางอาญาหรือไม่ ตอบ ขอไข่ ไม่ต้องรับผิด เพราะไม่มีการกระทำตามความหมายของกฎหมาย 2. ติ๋มเป็นมารดาของจิ๋มซึ่งเป็นเด็กทารก ติ๋มต้องการให้จิ๋มตายจึงไม่ยอมให้นมจิ๋มกิน จิ๋มอดนมจนตาย ติ๋มมีความผิดฐานใดหรือไม่ ตอบ ขอไข่ ติ๋มผิดฐานฆ่าจิ๋มโดยเจตนา โดยถือว่าเป็นการกระทำโดยงดเว้น 3. ม่วงเป็นนักว่ายน้ำ ม่วงเดินผ่านสระน้ำ เห็นเด็กกำลังจะจมน้ำตาย ม่วงจำได้ว่าเด็กคนนั้นคือลูกของเขียว ซึ่งเป็นศัตรูของตน ม่วงต้องการให้เด็กตายจึงไม่ว่ายน้ำลงไปช่วย ม่วงมีความผิดฐานใดหรือไม่ ตอบ คอควาย ม่วงผิดฐานไม่ช่วยผู้ซึ่งตกอยู่ในภยันตรายแห่งชีวิตตามปอ.มาตรา 374 4. แดงต้องการให้เหลืองตายจึงใช้ปืนยิงไปที่เหลืองโดยแดงเห็นอยู่แล้วว่าเหลืองยืนอยู่ติดกับขาว และปืนที่ใช้ก็เป็นปืนลูกซอง กระสุนปืนถูกเหลืองและขาวตาย แดงมีความผิดฐานใด ตอบ คอควาย ฆ่าเหลืองตายโดยเจตนาประสงค์ต่อผล และฆ่าขาวตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล 5. ฟ้าใช้ให้ม่วงไปฆ่าเหลือง ม่วงเห็นดำซึ่งเป็นคู่แฝดกับเหลืองเดินมา ม่วงเข้าใจว่าเป็นเหลืองจึงใช้ปืนยิงดำตาย ม่วงมีความผิดฐานใดหรือไม่ ตอบ ม่วงผิดฐานฆ่าดำโดยเจตนา 6. เขียวต้องการล้อให้ม่วงตกใจจึงหยิบปืนเด็กเล่นขึ้นมาทำท่าจะยิงเขียว ม่วงเข้าใจผิดว่าเขียวจะฆ่าตน ม่วงจึงหยิบปืนของตนมายิงเขียวตาย ม่วงมีความผิดฐานใดหรือไม่ ตอบ คอควาย ม่วงไม่มีความผิดฐานฆ่าเขียวโดยเจตนา โดยถือว่าเป็นการป้องกันตนโดยชอบด้วยกฎหมายโดยสำคัญผิด 7. ฟ้าหยิบปืนขึ้นมาเช็ดถูทำความสะอาดโดยไม่ตรวจดูให้ดีว่ามีลูกกระสุนหลงอยู่ในกระบอกปืนหรือไม่ ความจริงปรากฏว่ามีกระสุนหลงอยู่หนึ่งลูก กระสุนลั่นไปถูกเหลืองซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆตาย ฟ้ามีความผิดฐานใดหรือไม่ ตอบ คอควาย ฟ้าผิดฐานฆ่าคนตายโดยประมาท 8. ขาวและเหลืองต่างคนต่างต้องการให้ดำตายจึงต่างหลอกให้ดำกินขนมผสมยาพิษ ซึ่งต้องกินขนาด 6 แกรมจึงจะตาย ยาพิษที่ขาวให้แก่ดำมีจำนวน 3 แกรม และยาพิษที่เหลืองให้แก่ดำก็มีจำนวน 3 แกรม ดำกินยาพิษที่ขาวและเหลืองให้ ปรากฏว่าดำตาย ขาวและเหลืองมีความผิดฐานใด ตอบ คอควาย ขาวและเหลืองผิดฐานฆ่าดำโดยเจตนา เพราะความตายเป็นผลโดยตรงจากการกระทำของแต่ละคน 9 แดงไล่ยิงขาว ขาววิ่งหนีไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต่อมามีฝนตกหนัก ฟ้าผ่าต้นไม้และผ่าขาวตายด้วย แดงมีความผิดฐานใดหรือไม่ ตอบคควาย แดงมีความผิดฐานพยายามฆ่าขาว เพราะความตายของขาวไม่สัมพันธ์กับการกระทำของแดงตามหลักในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำกับผล 10 เขียววางเพลิงเผาบ้านของเหลืองในขณะที่เหลืองไม่อยู่บ้าน ปรากฏว่าแดงซึ่งเป็นเพื่อนของเหลืองและนอนอยู่ในบ้านหลังนั้นโดยที่เขียวไม่รู้ ถูกไฟคลอกตาย เขียวมีความผิดฐานใดหรือไม่ ตอบคควาย เขียวผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์เป็นต้นเหตุให้คนตาย หน่วยที่ 2 หลังเรียน ข้อ 1 การกระทำตามความหมายของกฎหมายหมายความว่าอย่างไรกไก่ การเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึก กล่าวคืออยู่ภายใต้บังคับของจิตใจ ขอไข่ มีการเคลื่อนไหวร่างกายไปมา คอควาย การเคลื่อนไหวร่างกายของผู้ที่มีอายุเกิน 10 ปี งองู การเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวร่างกาย จอจาน ถูกทุกข้อ ตอบกไก่ การเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึก กล่าวคืออยู่ภายใต้บังคับของจิตใจ 2. มารดาซึ่งจงใจไม่อุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์ของตน เช่น ไม่ยอมให้อาหารหรือนมแก่บุตรผู้เยาว์ ถือว่ามารดามีการกระทำหรือไม่ กไก่ มารดามีการกระทำโดยงดเว้น ขอไข่ มารดามีการกระทำโดยละเว้น คอควาย มารดาไม่มีการกระทำเพราะไม่มีการเคลื่อนไหว งองู มารดาไม่มีการกระทำโดยงดเว้นและละเว้น จอจาน ข้อกอและข้อขอถูก ตอบกไก่ มารดามีการกระทำโดยงดเว้น 3. แดงต้องการฆ่าดำให้ตาย แต่แดงหาจังหวะเหมาะไม่ได้ วันหนึ่งแดงเห็นดำกำลังจะจมน้ำตาย แดงสามารถช่วยได้โดยการทิ้งขอนไม้ลงไปให้ดำเกาะ แดงไม่ทำกลับยืนยิ้มอยู่ริมสระน้ำ ดำจมน้ำตาย แดงมีความผิดฐานใดหรือไม่กไก่ ฆ่าดำโดยเจตนาโดยถือเป็นการกระทำโดยงดเว้น ขอไข่ ไม่ต้องรับผิดเพราะไม่มีการกระทำใดๆเลย คอควาย ไม่ช่วยผู้อื่นซึ่งตกอยู่ในภยันอันตรายแห่งชีวิตตามปอมาตรา 374 งองูไม่ผิดเพราะแดงมีเหตุผลยกเว้นความผิด จอจาน ข้อกอและข้อคอถูก ตอบ คอควาย ไม่ช่วยผู้อื่นซึ่งตกอยู่ในภยันตรายแห่งชีวิตตามปอมาตรา 374 4. เจตนาเล็งเห็นผลหมายความว่าอย่างไร กไก่ เล็งเห็นว่าผลจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไข่ เล็งเห็นว่าผลควรจะเกิดก็ได้ คอควาย เล็งเห็นว่าผลอาจจะเกิดก็ได้ งองู เล็งเห็นว่าผลน่าจะเกิดก็ได้ จอจาน ถูกทุกข้อ ตอบ กไก่ เล็งเห็นว่าผลจะเกิดอย่างแน่นอน 5. เหลืองต้องการลักปากกาของเขียว เหลืองเห็นปากกาของดำวางอยู่บนโต๊ะทำงานของเขียว เหลืองเข้าใจผิดว่าเป็นปากกาของเขียว เหลืองจึงหยิบเอาปากกาของดำมาเป็นของตน เหลืองมีความผิดฐานใดหรือไม่กไก่ไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ดำโดยเจตนาเพราะเหลืองไม่ต้องการลักปากกาของดำเลย ขอไข่ เหลืองผิดฐานลักทรัพย์ดำโดยเจตนาคอควาย เหลืองไม่มีความผิดทางอาญาแต่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งงองู เหลืองผิดฐานลักทรัพย์ดำโดยเจตนาโดยถือว่าเป็นเจตนาโดยพลาดจอจานไม่มีข้อถูก ตอบขอไข่ เหลืองผิดฐานลักทรัพย์ดำโดยเจตนา 6. ฟ้าและเหลืองมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน วันหนึ่งฟ้ามึนเมามาก พบเหลืองฟ้าแกล้งทำมือล้วงกระเป๋าจะหยิบปืนมายิงเหลือง เหลืองเข้าใจว่าฟ้าจะยิงตนจึงใช้ปืนยิงฟ้าตาย ความจริงฟ้าไม่มีปืนติดตัวมาเลย เหลืองมีความผิดฐานใดหรือไม่กไก่ เหลืองผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา เพราะความจริงไม่มีภยันตรายใดๆที่เหลืองจะให้สิทธิป้องกันได้ ขอไข่ เหลืองไม่มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา เพราะเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย คอควาย เหลืองไม่มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา โดยถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายโดยสำคัญผิด งูเหลืองผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา โดยถือว่าเป็นการกระทำโดยพลาด จอจานไม่มีข้อใดถูกต้อง ตอบ คอควาย เหลืองไม่มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา โดยถือว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายโดยสำคัญผิด 7. ขาวขับรถด้วยความเร็วสูงไปตามถนนที่มีคนสัญจรไปมา รถของขาวชนดำตาย ขาวมีความผิดฐานใดหรือไม่กไก่ ขาวผิดฐานฆ่าดำโดยเจตนา ไข่ ขาวผิดฐานฆ่าดำโดยประมาท คอควาย ขาวผิดฐานฆ่าดำตายโดยไม่เจตนา งองู ขาวไม่มีความผิดเพราะไม่เจตนาและไม่ประมาท จอจาน ขาวไม่ผิดฐานฆ่าดำตายเพราะไม่มีการกระทำ ตอบ ขอไข่ ขาวผิดฐานฆ่าดำตายโดยประมาท 8. ในกรณีที่ผลเกิดจากเหตุแทรกแซงที่เป็นเหตุการณ์ธรรมชาติข้อใดถูกต้องที่สุดกไก่ ผู้กระทำไม่ต้องรับผิดในผลนั้นหากเหตุแทรกแซงนั้นคาดหมายไม่ได้ ขอไข่ ผู้กระทำไม่ต้องรับผิดเลย คอควาย ผู้กระทำต้องรับผิดในผลนั้นแม้ว่าจะเป็นเหตุแทรกแซงที่คาดหมายไม่ได้ก็ตาม งองู ผู้กระทำรับผิดเฉพาะ ผลที่เกิดจากการกระทำของตนเสมอ จอจานไม่มีข้อถูก ตอบกไก่ ผู้กระทำไม่ต้องรับผิดในผลนั้นหากเหตุแทรกแซงนั้นคาดหมายไม่ได้ 9. หากผู้ถูกทำร้ายรักษาบาดแผลที่โดนทำร้ายไม่ดี และมีผลทำให้ผู้ถูกทำร้ายตาย ข้อใดถูกต้องที่สุดกไก่ ผู้กระทำไม่มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ขอไข่ ผู้กระทำมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา คอควายผู้กระทำมีความผิดฐานทำร้ายร่างกาย งองูผู้กระทำมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา จอจานไม่มีข้อถูก ตอบงองู ผู้กระทำมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา 10 หากความตายไม่ใช่ผลธรรมดาจากการวางเพลิงเผาทรัพย์ ผู้กระทำจะต้องรับผิดทางอาญาหรือไม่เพราะเหตุใด กไก่ผู้กระทำไม่ผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์เป็นเหตุให้คนตาย ขอไข่ผู้กระทำผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นเป็นเหตุให้คนตาย คอควายผู้กระทำผิดฐานพยายามฆ่าคนตาย งองูผู้กระทำผิดฐานฆ่าคนตาย จอจานผู้ถูกทั้งข้อกอและข้อขอตอบกไก่ ผู้กระทำไม่ผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์เป็นเหตุให้คนตาย